HONOR ห้าร้อย Pro แหล่งข่าวสารที่น่าสนใจ พร้อมเปิดตัว Snapdragon แปด Elite และกล้อง สองร้อย เอ็ม พี พร้อมแบต แปดพัน mAh เทโมบิเซ็นเตอร์ ดอท คอม วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด HONOR ห้าร้อย Series ที่มีชื่อเสียง และได้รับความสนใจมาก ๆ จากผู้ใช้งานทำให้เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจและมีคุณภาพสูง ข่าวลือที่เกิดขึ้นเมื่อเร็ว ๆ นี้กล่าวว่า HONOR ห้าร้อย Pro จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Snapdragon แปด Elite SoC ที่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูง และมีประสิทธิภาพสูงสุดในแวดวงมือถือ แต่ที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือ HONOR ห้าร้อย Pro ยังมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ แปดพัน mAh ที่สามารถให้เวลาทำงานยาวนานได้และกล้องหลัก สองร้อย เอ็ม พี ที่มีคุณภาพ และเทคโนโลยีที่เหนือกว่าที่เคยมีมา เมื่อเทียบกับ HONOR ห้าร้อย ที่เป็นเวอร์ชันเดิม จะพบว่า HONOR ห้าร้อย Pro มีขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว และมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Snapdragon แปด S Gen สี่ SoC ที่มีประสิทธิภาพ และความเร็วที่ดีกว่า แหล่งข่าว จี เอส เอ็ม Arena เอช ที ที พี เอส colon slash slash www gsmarena com slash honor ห้าศูนย์ศูนย์ propisten battery specs underscore liquid new ขีดเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดหก php วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Tax เทคโนโลยีมือถือกล้องมือถือ